แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสู้เจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากพวกเจ้ารักษาศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนยังอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ
อ้าวต้องปฏิบัติแล้วนั่งลง วางไมค์ ภาวนาด้วยพูดแล้วต้องภาวนาไม่วันพูดสวดไปไม่ทำนี่ ไม่จริงนะอ้าวสวดแล้วต้องนั่งวางมือลงนั่งภาวนาพุทโธ วางมือนะ วางมือลง ภาวนาพร้อมกันทั้งศาลาเลย บริกรรมพุทโธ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 ที่จิต เมื่อกี้ ผู้แต่งได้ดีทางอีสานนะ ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ท่านก็แต่งไว้สอนคน ผู้สวดก็มาอีสานมาก็เสียงก็เข้ากัน แล้วละนิวรณ์เห็นไหมสอนดีอ่ะ ละนิวรณ์ บริกรรมพุทโธให้ละนิวรณ์นะ นิวรณ์คืออะไร นิวรณ์คืออะไร ฮะ ฮะ อะไรนะ นิวรณ์คืออกุศล นิวรณ์นิวรธรรมคืออกุศลธรรม จิตเราจะสงบได้เนี่ยต้องละจากอกุศลธรรม อะไรบ้างที่ว่าอกุศลธรรม เป็นกามฉันทะ ความพึงใจในความน่าใคร่ยินดีปรารถนาในกามคุณ เราเป็นสัตว์กามชอบกามชอบรูป กำหนัดในรูปเสียง ชอบเสียงที่ไพเราะรูปที่สวย กลิ่นที่หอม รสที่ มันซาบซึ้งมันถูกใจ และสัมผัส ที่มันนุ่มนวล ถูกจริตเรา มันชอบ ใครบ้างไม่ชอบ ชอบสิ่งนี้เราสัตว์กาม พอมันชอบขึ้นมามันก็เกิดความรัก พอรักขึ้นมามันก็เกิด ความกำหนัดยินดี เร่าร้อน พอเร่าร้อนขึ้นมาก็เผาไหม้ตัวเอง มันร้อนรน พอเร่าร้อนเผาไหม้ก็เศร้าหมองพอไหม้แล้วมันก็จะมืดมันเศร้ามันหมอง เราลองอะไรไปเผาดูเดี๋ยวมันก็จะหมองเป็นขี้เถ้า มันเศร้าหมองจริง เศร้าหมองคือความสกปรก ความมืด ความมืดกลับมาเยือนทันที ความราคะกลายเป็นโมหะทันทีมืด พอมีราคะก็ต้องมีอะไรตัวที่สอง มีปฏิฆะ ปฏิฆะคือพูดพอเข้าใจคือความโกรธของเราทั้งหลาย ความไม่ชอบใจไม่ถูกใจขุ่นเคืองใจคับแค้นใจความโกรธบันดาลอยากจะคิดจะประทุษร้ายเขา แล้วก็เบียดเบียนเขา นะปฏิฆะ หรือความรักกับความโกรธหรือความรักกับความชัง เมื่อเกิดเมื่อไหร่ขึ้นมาก็ลงนรก ราคะก็ เป็นโลภะก็ไปเป็นเปรต โทสะก็สัตว์นรก ไฟนรกมันเผา พอมีราคะมี ปฏิฆะเกิดขึ้น มันก็มีทินะ มิทะ ไอ้ที่ไม่มิทะคือมันมืด พอมันมืดมันก็ มึนงงอยู่พอคนมืดก็มืด มันเศร้าหมอง พอเศร้าหมองขึ้นมาก็ ไม่คิดทำอะไรที่ดีๆ เศร้าหมองก็คือ สุดท้ายมันก็นอน หลับ มันหลับจาก การที่จะทำความดี หลับไหลด้วยกิเลส เรียกว่ากิเลสนิสา หลับด้วยกิเลส แต่พอเรานั่งเนี่ยนั่งหลับ หลับด้วยกิเลส กิเลสมันคุมอยู่ให้หลับหลับไหลไม่ตื่น ไม่ตื่นขึ้นมาบางทีมันก็ตื่นมามันก็ฟุ้งซ่าน ฟุ้งไปซ่านไปพอฟุ้งซ่านก็รำคาญจิต อุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งไปซ่านไป คนที่ฟุ้งซ่านก็มีความรำคาญหงุดหงิดวุ่นวายอยู่ในตัว ฟุ้งกิเลสฟุ้งราคะ ฟุ้งโทสะ เรียกฟุ้งโทสะ นี่ฟุ้งโทสะฟุ้งราคะ ฟุ้งมากๆขึ้นมาก็สับสนอลเวงวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาก็คืออะไร ลังเลสงสัย คือไม่เข้าใจธรรมะเลย ไม่รู้จักแยกแยะดีชั่วเลย ตัวนี้คือตัวแสดงของความเลว ไอ้คนนี้ไม่รู้จักดีชั่วเลย ไอ้คนนี้ไม่รู้จักบาปบุญเลยนะวิจิกิจฉามันเล่นเอา มันไม่ยอมรับเลยเลย มันมามืดมืดมา มืดมาก็เลยมืด พอมืดมากๆวิจิกิจฉาคือ มันสงสัยไปหมดเพื่ออะไรเพื่อมิจฉาปฏิบัติ เพื่อทำอะไรผิดผิด ผิดศีลผิดธรรม เมื่อศีลไม่มีสมาธิก็ไม่เกิดขึ้น นั้นบท ที่สวดภาวนาเนี่ยท่านสอนให้ละ นิวรณ์ เนี่ยนิวรณ์5ตัว ถ้าไม่ละตรงนี้พุทโธก็ไม่เกิดขึ้น ให้บริกรรมพุทโธ พุทโธมันไม่เกิดหรอก ถ้านิวรณ์มันเกิดขึ้น ท่านยังเขียนเอานิวรณ์ขึ้นหน้าให้ละนิวรณ์ก่อนบริกรรมพุทโธ นั้นถ้าบริกรรมพุทโธยังมีนิวรณ์อยู่ มันก็ได้แค่พูดพุทโธพุทโธ พอต่อไปก็พุทโธพุทโธ ต่อไปก็โถกลับบ้านดีกว่าเนาะ ไปหาโถหาหม้อข้าวที่บ้านเป็นพุทโธโถโถโถถ้วยชามกะละมัง มาเต็มหมดเลยเนี่ย มันไม่เอาพุทโธพุทโธ พุทโธคือมันจิตมันต้องตื่นเบิกบานเพราะมันหมด มันยั้งนิวรณ์ได้ ถ้าเรายังมีนิวรณ์อยู่นี่สมาธิจะไม่เกิดขึ้น นักปฏิบัติต้องตรวจสอบจิตตนเองเสมอว่าเรามีนิวรณ์อยู่ไหมณขณะนี้ เช่นเราติดอารมณ์อะไรอยู่ดูที่จิตเรา อย่าบริกรรมทันทีมันไม่ได้ไหมท่านสอนไว้ ดูที่จิตของเราสิ ถ้าจิตเรามีราคะอยู่มันก็ไม่พุทโธ มีโทสะก็ไม่พุทโธ มีโมหะก็ไม่พุทโธ มันหิวมันอยากกินข้าวก็ไม่พุทโธ มันเหนื่อยหน่ายเจ็บก้นก็ไม่พุทโธ มันไม่สบายก็ไม่พุทโธ มันไม่ชอบขี้หน้าใครก็ไม่พุทโธ มันไม่ชอบขี้หน้าเขามากกว่าพุทโธไม่พุทโธมันไม่พุทโธทั้งนั้นพุทโธมันไม่เกิดเลย หงุดหงิดก็ไม่พุทโธ กังวลก็ไม่พุทโธห่วงหน้าห่วงหลังก็ไม่พุทโธ ที่บ้านมีข้าวกินยังก็ไม่พุทโธ ห่วงลูกห่วงหลานก็ไม่พุทโธ ห่วงหมาห่วงแมวก็ไม่พุทโธเห็นไหมมันไม่พุทโธ บริกรรมไปปากพุทโธพุทโธแจมอยู่ที่บ้าน แจมวิ่งเป็นทุ่งนา ไปหาปลาเค็มปลาล่าที่บ้านหมด พุทโธพุทโธนั่งน้ำไหลไหลนึงปลาล่าแหม ใช่ไหม เห็นส้มตำครกตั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 กเสียงส้มตำกับเสียงพุทโธพุทโธพุทโธ เอ๊ะมันตำจริงๆเป็นพุทโธพุทโธมันอยาก มันอยากมันอยากเลยพุทโธพุทโธปัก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 พุทโธพุทโธพุทโธ หลวงปู่ขาน วัดบ้านเรา ปัจจุบันท่านมีชีวิตอยู่ท่าน เดินจาริกธุดงค์ตามป่าตามเขา ท่านบอกว่ามันหิวมากนั่งภาวนามันหิว กบมันมาร้องข้างๆอึ่งอ่างมาร้องว่า กบมาร้องก็อบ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  ท่านบอกว่ามันบอกว่าอดทนอดทนอดทน เห็นไหม มันได้หมดนะเหมือนเราตี เราตำส้มตำป๊อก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 หิวขึ้นมาก็เลยเป็นพุทโธพุทโธทุกคำป๊อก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 ไปเป็นส้มตำส้มตำส้มตำ <laughs> มันไม่พุทโธ พุทโธมันไม่มีเลย พุทโธมันต้องสงบจริงๆเนาะ นิ่ง ถ้าเราเข้าถึงพุทโธได้เนี่ยจิตจะสงบ แม้พุทโธก็ไม่มีแล้วไม่ต้องท่อง มันจะรู้อยู่ที่รู้อะ ถ้าเราจับรู้อยู่ที่รู้อยู่กลางใจได้นั่นแหละพุทโธตัวแท้ พุทโธตัวพูดเนี่ยก็คือสัญญาสายัน เราก็ท่องไปพุทโธพุทโธ อะไรวิ่งเข้ามาเราก็พุทโธพุทโธ ตกใจกับพุทโธ ดีใจกับพุทโธ อุทานเป็นพุทโธอันนั้นเป็นสัญญาสัญญาใจ แต่ปัญญาที่ใจก็ต้องมีความสว่างขึ้น แล้วเมื่อสว่างมันก็เป็นพุทโธแท้ มันสว่างสงบและรู้อยู่กับความสงบ ที่ไม่มีกิเลส ไม่มีกิเลสนะต้องสงบสงัดจากกิเลสในขณะจิตนั้น แม้ไม่ได้ขาดสะบั้น สะอาดสะอ้านเหมือนพระอริยเจ้า แต่มันต้องสงบได้ มันนิ่ง มันกิเลส มันนอนอยู่ข้างล่างมันไม่ฟุ้งขึ้นมา มันไม่ได้หมดหรอกมันอยู่ข้างล่างอยู่ที่ก้นหม้อมันตกตะกอนอยู่ เป็นอนุสัย แต่ไม่ฟุ้งมาเป็นนิวรณ์นะนิวรณ์มันกลายเป็นอนุสัย ถ้านิวรณ์มันฟุ้งขึ้นมานี่นิวรณ์มันเป็นกรรม ให้จิตกระทำการไปรับผลกรรมนั้น ตามผลของนิวรณ์นั้นทันที อันการยับยั้งนิวรณ์ได้ทำให้จิตเราเป็นอะไรเป็นกุศล ถ้ายับยั้งไม่ได้เป็นอกุศล อกุศลก็ไปสู่โทษบาป กุศลก็เป็นบุญเป็นกุศล ตรงนี้สำคัญมาก มากกว่าการถวายผ้ากฐิน มากกว่าการสมาทานศีล มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นในวัตถุสิ่งของ ตรงนี้เรียกว่าแสงเทียน แสงเทียนความสว่างคือพุทโธพุทโธเห็นไหมขึ้นต้นด้วยแสงเทียน ลงท้ายด้วยพุทโธแปลงค่าแสงเทียนเป็นพุทโธให้ได้ นั้นพุทโธจะเกิดขึ้นเมื่อพวกเราสืบภาวนาว่าพุทโธพุทโธต้องมีศีลมีภาวนา ท่านจะบอกให้เรารักษาศีลให้ภาวนา นั้นศีลทำไง ศีลมันอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละ เรามีความสำนึกไหมว่า อันนี้บาปนี่บุญบาปไม่ควรทำบุญควรทำ ถ้าละบาปทำบุญได้ก็เป็นศีลก็เกิดขึ้นเจตนามีไหมไม่มีก็ไม่มีศีล ก็ศีลสัญญาอีก สมาทานกัน จนอายุมากแล้วก็ไม่รู้จักศีลศีลอยู่ที่ใจเรา เรามีเจตนางดเว้นไม่ทำบาปแล้วเว้ย เคยหักหัวปลามาเยอะเคย ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยกินมาเยอะวันไม่เอาบาปกรรมมีจริงไอ้คนนั้นมีมะเร็งไอ้คนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นผลแล้วเราเองเราทำแล้วก็รับผลเช่นเดียวกัน ไม่ได้ดีเลยกับการกินชีวิตใครๆเบียดเบียนใครๆว่ากล่าวใครๆหรือกินเหล้าเมายาทั้งหลายล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดการทำลายต่อตนและผู้อื่นไม่ได้ประโยชน์เลยเป็นโทษทั้งวันนี้เป็นโทษทั้งพรุ่งนี้และเป็นโทษทั้งต่อไปข้างหน้าไม่มีหรอก ความชั่วไม่เคยให้คุณ ความชั่วย่อมให้โทษเสมอ ความดีย่อมให้คุณ แต่ความดีที่แท้ที่ไม่เป็นโทษเลยความดีที่มีปัญญา มีพุทโธเกิดขึ้น จึงสอนให้เราเกิดความรู้แท้เกิดพุทโธพุทโธเกิดขึ้น พอพุทโธเกิดขึ้นมันมองอย่างเข้าใจ ไม่ตกเป็นทาสอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบไม่ใช่มาเพราะชอบใจจึงมาทำ ไม่ใช่ไม่ชอบใจจึงทำหรือไม่ทำไม่ใช่ เราทำเพราะเรามีจิตที่รู้เข้าใจในสิ่งนี้ว่าควรหรือไม่ควรต่างหาก พุทโธก็กลับมาสร้างให้เรามีความรู้ที่ถูกต้องว่าควรทำหรือไม่ควรทำ ควรคิดหรือไม่ควรคิดควรพูดหรือไม่ควรพูด รู้จักแยกแยะเรื่องที่คิดกิจที่ ควรคำที่กล่าวเรื่องที่คิดกิจที่ควรคำที่กล่าวเนี่ย ครูบาอาจารย์สายอีสานท่านบอกว่าเรื่องที่คิด มึงเบิ่งยัง กิจที่ควร คำที่กล่าว ให้ดูเสียให้มองเสียให้เห็นเสียให้เบิ่ง ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งมองได้มองด้วยใจ เบิ่งก็มีสติยังมึงเบิ่งยังมีสติหรือยัง มึงเบิ่งเนี่ยมีสติกำหนดรู้สิสิ่งนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มึงจะลุกจะเดินจะยืนจะนั่ง จะเดินหน้าถอยหลังเดินซ้ายแลขวากินดื่มนึกคิดพูดทำฉันถ่ายหนักถ่ายเบา มึงจะทำมันอย่างมึงก็เบิ่งดู นะ ไม่รู้จักเบิ่งก็ห้ามไม่พบพุทโธเห็นไหม หาพุทโธมันต้องเบิ่งจิต มองดูจิตตัวเอง ดูเราจิตเรา หยุดมันสว่างขึ้นมาโอ้แสงเทียนสว่าง มองอะไรมันสว่างไปหมด ไม่ต้องมาใส่แสงเทียนข้างนอกไม่สว่างหรอก แสงใจมันสว่างแสงเทียนธรรมคือแสงใจ นะแสงธรรมมันสว่างขึ้นมา ก็ไปให้ธรรมะกับสอนนักเรียนจิตรลดา10 กว่าปีแล้วเข้าวังไปสอนให้2 ครั้ง เด็กมันรับแสงสว่างได้ เลยเขียนให้ว่าเขียนว่าอะไร เสียว่าแสง แห่งธรรม แสงแห่งธรรม นะแล้วคงมีหนังสือไหม หนังสือสวดมนต์มีไหม มีเขียนแสงแห่งธรรมให้สว่างขึ้นมา แสง จุดประกายสายแสงธรรมเนี่ยเห็นไหมคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวสวดให้ฟังเนี่ย เขียนเสร็จมอบให้เด็กนักเรียนจิตรลดาในวัง เนี่ยวัง เดี๋ยวท่องนานๆไม่เขียนเอง ไม่ค่อยท่อง ให้คนท่องเขียนเองแล้วไม่ จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างไม่ได้ท่องมันต้องท่องบ่อยๆสวดบ่อยๆท่องบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆจุดประกายสายแสงธรรมสาดสู่จิต ธรรมลิขิต ส่องสจิตมีความหมาย แสงเทียนธรรมสาดสายส่องสู่ใจกาย ร้อยเรียงสายจุดประกายสายแสงธรรม ธรรมสาดแสงสู่ดวงจิต สัตว์สดใส สาดสู่ใจแสงธรรมส่องเป็นอักษร จิตอ่านธรรมสุดซาบซึ้งทุกบทตอน ธรรมอักษร ร้อยเรียงสายสาสู่ใจ ร้อยสายธรรมด้วยสายจิตบูชาพระ ร้อยธรรมะ ด้วยสายใจทุกอักษร ร้อยเรียงธรรมด้วยดวงจิต ทุกบทตอน ร้อยอักษรด้วยดวงใจ ทุกบทธรรม ขอร้อยเรียงคำสัตย์อธิษฐาน ขอกับขานพุทธธรรมเป็นอักษร ขอจารึกพุทธศาสตร์ทุกบทตอน ขอยกรเชิญสุจิต ทุกบทธรรม จุดประกายสายแสงธรรมลงสู่จิต ธรรมนิมิตส่องสจิตเป็นอักษร ธรรมสงบสุขสมจิตสถาพร ธรรมอมร จงใช้ส่อง ชั่วนิจนิรันดร์เทินสังเกตไหมความหมายคล้ายกัน ใช่ไหม คล้ายอ้าวมอบให้เลยจะได้สวด ต่อเนื่องกันได้ วางมือสงบเหมือนเดิม นั่ง รวมจิตเราให้รู้อยู่ที่กายนี้ ทำบุญแบบชาวบ้านก็ไม่ได้อะไร ก็ได้เป็นชาวบ้านชาวบ้านอยู่นั้น ทำบุญแบบกัลยาณชนอริยบุคคลถึงจะได้ จะเป็นกัลยาณชนได้ อริยบุคคลได้นั้นต้องมีสติ สติควบคุมจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ก็คือมีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกพูดสั้นๆคือรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกลมหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หรือจะพุทโธมาบริกรรมก็ได้ว่าพุทโธ ลมหายใจเข้ากระทบ ที่ปากรูจมูกก็พุทโธ หายใจออกกระทบก็พุทโธ จับจุดที่ลมกระทบที่ปากรูจมูก ตรงริมฝีปากบน ให้เป็นจุดจุดเดียว เป็นจุดรวมพุทโธอยู่ที่จุดจุดนั้น จิตก็จะแน่วแน่ด้วยพุทโธ พุทโธควบคุมจิต ด้วยสติที่จะระลึกพุทโธมาควบคุมจิตรู้อยู่ที่จุดจุดนี้ เป็นจุดรวมพุทโธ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  หายใจเข้าก็พุทโธหายใจออกก็พุทโธ สังเกตลมกระทบอะไรพุทโธหายใจเข้า ลมหายใจออกกระทบอะไรพุทโธ ถ้าไม่เคยสังเกตเลยก็จะ ยากมาก กับคนที่ไม่เคยปฏิบัติ ถ้าเคยปฏิบัติก็จะไม่ยาก คำว่ายากขึ้นทำให้เรานั้นต้อง พัฒนาสติสัมปชัญญะวิริยะมากขึ้น คือต้องทำความเพียรให้ อย่างจริงๆจังๆแต่เราแค่พุทโธพุทโธพุทโธบางทีก็หายไป ไปนั่งหลับกันหมดทั้งศาลา ก็มารวมลงเพ่งรูปลงไปที่ให้เป็นเพ่ง รู้ลงไปที่จุด ลมกระทบ ให้เป็นจุดพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ที่ไหน อยู่ที่ริมฝีปากเราด้านบน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ปากรูจมูกพุทโธพุทโธพุทโธ จนเมื่อไรจิตรวมลงสงบนิ่งไม่พุทโธก็ดับ ใสเป็นดวงแก้ว สะอาดเหมือนหยาดน้ำ จับเหมือนแสงสว่างวิธีปากรูจมูกแทน แสงสว่างหรือเหมือนดวงแก้วหรือแสงเหมือนหยาดน้ำนั่นแหละ คือการเข้าถึงใจกลาง ของจิตที่เรียกว่าพุทโธพุทโธเริ่มเกิดพุทโธแล้ว พุทโธก็แปลงรูปมาเป็นความใสสะอาดของจิต และรู้อยู่ที่จุดนั้นอย่างสงบ รู้อย่างมีความสุขและสงบที่จุดจุดนั้นมันให้ความสุขด้วย มันให้มีความเบิกบานสุขอยู่ที่และมีความสงบเจือปนอยู่ในความสุขนั้นแต่ต้องมีความสุข พุทโธนี้ต้องมีความสุข พุทโธจะไม่เป็นอุเบกขาไม่แห้งแล้ง จะไม่เฉยเฉย แต่เฉยเฉยยังไม่นี่คือการพัฒนาผ่านไปแล้ว อันพุทโธมันรวมลงเนี่ยมันจะมีความเบิกบานความสุข จิตมันเพิ่มพูนความศรัทธา เชื่อมั่นอย่างรู้เข้าใจในพระพุทธคุณ เมื่อเรารวมจิตลงแน่วแน่เป็นหนึ่ง เราก็จะทวนจิตว่า อิติปิโสภควารัสมาสัมพุทโธแล้วก็สวด บูชาพุทธคุณเก้า สำทับไปที่จุดจุดนั้น ตอนนี้เราไม่ต้องอาศัยลมหายใจเข้าออกกระทบแล้ว ถ้าจิตเรารวมตั้งอยู่ที่จุดจุดนี้ เราก็เพ่งรู้ลงไปที่ริมฝีปาก ที่จิตรวมตั้งอยู่ แล้วก็ดำริที่จิตว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เนี่ยอิติปิโส อิติปิโสภควารัสมาสัมพุทโธเพราะเหตุอย่างนั้นอย่างนั้น พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระเจ้าพระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบในพระองค์เอง สัมมาสัมพุทโธ ถึงพระในวิชาจรณะวิจารณะสัมปันโน สุคโตเสด็จไปดีแล้วโลกดูรู้แจ้งโลก อนุตตรปริสธรรมสารถิ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธะเทวมนุสานัง พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นเป็นบรมครูของเทวดามนุษย์ทั้งหลาย อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น เป็นองค์พุทโธ พุทโธอิติปิโสภควาอิติปิโสพุทโธ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น เป็นองค์พุทโธ รู้ตื่นเบิกบานยะสัตว์รู้ตื่นเบิกบานตามได้ด้วย อิติปิโสภควา มีการ บริกรรมเรียกว่าอิติปิอรหังภควาโสภควา พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้จำเริญจำแนกแจกแจงธรรมสั่งสอนไว้ในยสัตว์ ญาติโยมแค่ระลึกอย่างนี้ ขณะจิตรวมที่พุทโธนี่ ความศรัทธาก็มากขึ้น มันดื่มด่ำมันเบิกบานมีความสุขและมันสงบอยู่ที่จุดจุดนี้ รวมจิตลงที่จุดจุดนี้ คือจิตเข้าถึงอารมณ์หนึ่งนี้ที่จุดจุดนี้อยู่กำหนดรู้ที่จุดจุดจุดนี้ได้ จุดนี้ได้จุดพุทโธก็เกิดขึ้น เป็นจุดพุทโธเกิดขึ้น รวมได้นานเท่าไหร่ บุญกุศลก็มากตาม มากไปตาม รวมรู้อยู่ตรงนี้ได้มากเท่าไหร่บุญกุศลเนี่ยมากตามเท่านั้น มากตามไปมากตามเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มากยิ่งกว่าการทำทานเป็นร้อยเป็นพันการรักษาศีลเป็นร้อย ไม่เท่ากับรวมจิตลงที่พุทโธ ให้รู้ตื่นอยู่ตรงนี้อย่างมีความศรัทธา ศรัทธาก็จะชักมาสู่มีความมีวิริยะ มีความเพียร การกระทำ อย่างมีสติ อย่างมีจิตที่ตั้งมั่น อย่างมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกิดขึ้น มันก็จะเกิดพละกำลังขึ้นที่จิตของเรา ให้จิตมีพลังเกิดขึ้น เป็นพลังของชีวิต เราจะพบกับสิ่งใดๆไม่ว่าเรื่องราวในโลกนี้ ชอบไม่ชอบ เราก็อาศัยพลังชีวิตนี้แหละในการต่อสู้ เราจะพบสิ่งไม่ดีทั้งหลายภูตวิญญาณภูตผีปีศาจอัปมงคลทั้งหลายที่มองไม่เห็น ก็อาศัยพลังชีวิตนี้แหละเป็นกรอบป้องกันคุ้มครองรักษา แม้ไปเบื้องหน้าลาจากกายนี้ไปแล้ว เราจะพบแต่คติของความสุข เพราะพลังธรรมนี้จะนำเราไปสู่ดินแดนของธรรมะ ไปสู่ดินแดนของพุทธศาสนาสืบต่อไป จึงขอญาติโยมได้รู้จักการประพฤติปฏิบัติที่มีประโยชน์อันยิ่ง กับการมาสู่วัดป่า ญาณวัดป่า สัมปันโนอารยารามแห่งนี้หรือไปสู่ทุกวัดกลับมาทำการปฏิบัติกลับมาสู่การเจริญภาวนา ดังที่สวดไปแล้วในแสงเทียนว่า ภาวนาเนี่ยจะทำให้สืบอายุพระศาสนาคือแสงเทียนธรรมยังสืบเนื่องสว่างสืบต่อไปเพราะการภาวนา จึงขอเจริญพรให้ทุกท่านได้ถึงความพร้อมในกายวาจาใจเป็นกุศลในวันนี้เพื่อพร้อมกันที่จะถวายทานอันเป็นอธิการกุศลที่เรียกว่าการละทานนี้ พร้อมที่จะร่วมกันสมโภชฉลองสมโภชองค์พระประธานใหญ่ที่คณะศรัทธา โยมกิษณีและครอบครัวได้สร้างถวาย วันนี้ถึงความพร้อมสมบูรณ์แล้วจึงขอญาติโยมนั้น ได้ อนุโมทนาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยการสาธุการพร้อมกัน
สาธุ สาธุ สาธุ